สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินันท์ นิยันตัง ครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่ สิบหก หน่วยการเรียนรู้เรื่องจังหวัดของเรา วันนี้ครูสาวจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดระยองนะคะ จังหวัดระยองตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะคะเด็กๆ ภูมิประเทศเป็นเทือกเขาทางด้านตะวันออกค่ะ ตอนกลางติดกับที่ราบเชิงเขาและราบระหว่างหุบเขานะคะ ทางด้านตะวันออกนะคะบรรจบกันเป็นที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลค่ะ
สัญลักษณ์ประจำจังหวัดระยองนะคะ ก็จะมีรูปเกาะเสม็ดและต้นมะพร้าวพลับพลาของรัชกาลที่ห้าค่ะเด็กๆ
เด็กๆคะเดี๋ยวเด็กๆมาท่องคำขวัญของจังหวัดระยองตามคุณครูนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆท่องได้ไหม
อาชีพของชาวจังหวัดระยองนะคะ ก็จะเป็นด้านเกษตรกรรมค่ะ อย่างเช่นปลูกสวนยางพารานะคะสวนทุเรียนเป็นต้นค่ะ แล้วก็จะมีด้านการประมงนะคะ แล้วก็ด้านปศุสัตว์ค่ะ ด้านศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ประชาชนในจังหวัดระยอง ส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธนะคะ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ค่ะเด็กๆประเพณีและวัฒนธรรมของจังหวัดระยองนะคะเด็กๆ งานทอดผ้าป่ากลางน้ำค่ะ จัดทำในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะ เป็นประเพณีของชาวบ้านปากน้ำประแส ที่ทำสืบเนื่องกันมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีค่ะเด็กๆ โดยประชาชนนะคะ จะจัดพุ่มผ้าป่าไว้ที่ริมท่านะคะ หรือริมคลองใกล้บ้านค่ะ แล้วอาราธนาพระมาจัดพุ่มผ้าป่าของตนค่ะเด็กๆ สถานที่ที่สำคัญของจังหวัดระยองนะคะ อย่างเช่นวัดป่าประดู่นะคะ ก็จะมีนะคะพระพุทธรูปปางสายญาตะแคงซ้ายนะคะ ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารนะคะ ประชาชนในจังหวัดระยองก็จะเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาค่ะ และมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ณ วัดลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ เพื่อให้ประชาชนของจังหวัดระยองและประชาชนชาวไทยนะคะ เข้ามาสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช น้อมรำลึกวีรกรรม กอบกู้เอกราชของพระองค์ท่านค่ะ สถานที่อีกแห่งหนึ่งนะคะสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ ตั้งอยู่บริเวณศูนย์บำรุงรักษาและบ้านพักปตทนะคะ อยู่ที่ตำบลมาบข่า อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองค่ะ เป็นแหล่งรวบรวมสมุนไพรมากกว่า สองร้อยหกสิบ ชนิดนะคะ ว่างๆเด็กๆก็ชักชวนผู้ปกครอง เข้าไปชมสมุนไพรได้ค่ะเด็กๆ
อาหารพื้นเมืองจังหวัดระยองก็จะมีหมูชะมวง แล้วก็แจนลอนหรือจับลอนนะคะเด็กๆ
และมีขนมนิ่มนวลนะคะ เป็นขนมพื้นเมืองของจังหวัดระยองเช่นกันค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดของเราไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาฝึกแบบทดสอบค่ะ ภาพใดคือตราสัญลักษณ์ของจังหวัดระยองคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ ภาพไหนคะ อ่า ภาพที่สามใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ
อย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดระยองแล้ว เด็กๆตั้งใจทำใบงานนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ